สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน กำลังเดินกลับบ้านจ้ะ แดดดีดีวันนี้ที่อังกฤษ เขาก็จะติด ไอเนี่ยจ้ะนะเห็นไหมติดที่ว่าเป็นสีสันเหมือนธงชาตินี้ไว้เพราะว่า จะ ไอ้นี่จ้ะ พระราชินีที่นี่เขาจะครบรอบไอ้นี่ครองบัลลังก์อ่ะเพื่อนๆนะอันนี้คือสถานีรถเมล์ที่ในเมืองที่จอยอยู่จ้ะ ดอกไม้สวยเนาะ ปลูกสวยๆเพื่อนๆ นี่จ้ะสถานี รถเมล์ก็จะเมนหลักก็อยู่ตรงนี้จ้ะ ตรงหน้ากับไอ้ตรงคลินิกจ้ะนะคลินิก หรืออนามัยนี่แหละเพื่อนๆ นะที่นี่เขาเรียกอนามัยเนาะอันนี้คือ รถเมล์เวลาตารางรถเมล์ที่จะไป เมืองลีดจ้ะเนี่ยเขาจะบอกว่าลีด กี่โมงกี่โมงเขาก็จะบอกจ้ะนะ แล้วก็ตรงกันข้ามกับ อนามัยในหมู่บ้านจ้ะเสียงระฆังก็ดังเพื่อนๆเลย ส่วนตรงฝั่งนู้นก็ จะไปเซลบี้ไปวาเตอร์บี้อย่างเงี้ยจ้ะนะ วาเตอร์บี้อ่ะอันนี้ก็ ไป ยอร์กจ้ะ นี่อันเนี้ยไปยอร์ก เนี่ย สถานีรถเมล์ ไปยอร์กจาก Tadcaster Bus Station นะ เนี่ยมันก็ประมาณนี้จ้ะ คนเงียบนะเพื่อนๆวันนี้ตรงกับวันหยุดจ้ะวันหยุดราชการ Bank Holiday คนเขาก็จะไปเที่ยวขับรถไปเที่ยวตามทะเลจ้ะ ไปจอยพาเดิน กลับบ้าน แดดดีธรรมชาติดีวันนี้ อันนี้ก็แม่น้ำจ้ะ แม่น้ำไหลมาจากหมู่บ้านที่พี่สายอาศัยอยู่อะจ้ะ นู่นก็โบสถ์จ้ะระฆังมาจากเสียงระฆังมาจากโบสถ์อะเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์เห็นยัง เห็นอย่างบ่ข้ามเขาเนาะเพื่อนๆเนาะเห็นยัง วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้เขาก็จะจัด งานเฉลิมฉลองอยู่ในหมู่บ้านก็จัดตรงนี้แหละจ้ะ ปิดถนนอย่างเงี้ย ประมาณนี้เพื่อนๆไป เดินไป คนเขาก็นะ เดินน้อยจ้ะในหมู่บ้านจอยส่วนใหญ่เขา ไม่ค่อยออกมาก็หรอกมันไม่มีอะไรที่น่าออกมาจ้ะ เพราะว่ามันไม่มีแหล่งช้อปปิ้งไง เพื่อนมอไซค์ก็มากันเต็มเลยจ้ะ เลี้ยวก็อยู่เนอะ ส่วนใหญ่เขาก็จะติดธงตามบ้านจ้ะตามถนนหนทางอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะ ตามพวกสถานีรถเมล์รถไฟอะไรประมาณเนี้ย ไกลถึงบ้านละเพื่อนเอ้ยร้อนจริงๆ อันนี้ทางที่จอยลงเดินลงมาจากมากลับมาจากทำงานนะจ๊ะ นะทางเนี้ย อันนี้ก็ซอยจ้ะ ซอยที่จะไป car park ตรงที่ว่าแถวพวกจอยอยู่นี่แหละ ร้าน car park จอยก็ตากผ้าเต็มอยู่นะ วันนี้ birthday ด้วยเหรอเนี่ยใคร birthday เซรา birthday เหรอ มีลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งด้วยโอ้โห ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนก็จะเอาไข่เพียนที่ซื้อไข่เป็ดมา คิดว่าเขาจะไม่มาขายไข่วันนี้ จอยก็ไปสวนตั้งแต่7 โมงเช้าอ่ะ แล้วจอยจะต้องเขียนทำไมต้องมีไข่ไก่แค่4 ลูกเนี่ยฮะ <laughs> สมองไปกันใหญ่ละ เนี่ยจ้ะไข่เป็ดบ้านนี้ชอบกินไข่เป็ดกันนะ ส่วนใหญ่ ไม่รู้แพ็คเท่าไหร่แผงเท่าไหร่ประมาณ5 ปอนด์มั้งมันเป็น5 ปอนด์กว่าๆประมาณเนี้ย5 ปอนด์6 ปอนด์เนี่ยจ้ะ อะไรกัดกันไม่รู้คันใหญ่ละ แอนดี้ซื้อมา2 แผงจ้ะ ทำไข่ดาวทำพะโล้ทำออมเล็ตตอนเช้าเพื่อนๆทำไข่คนอะไรเงี้ยทำได้หลายเมนูเนาะ ขาดไม่ได้จ้ะบ้านจอยนี่ขาดไข่ไม่ได้ ต้องซื้อมากิน ซื้อติดบ้าน ซื้อทุกอาทิตย์ ทำไข่เค็มนี่ก็ดีจ้ะแต่ว่าเนาะทำไข่เค็มลูกกับสามีเขาก็ไม่กินด้วยเพื่อนๆเรากินคนเดียวมันก็เนาะ มันไม่แฟร์อะ แล้วเราก็ไม่ได้มานั่งกินไข่เค็มทุกวันด้วยไง ไข่ จอยก็จะกินกาแฟเพื่อนๆขนาดหน้าจอยนี่อุตส่าห์ทาอะไรนะครีมกันแดดไปแล้วอะเพื่อนเอ้ย เจอแดดไม่ได้นะเดินนี่หน้าไหม้ <laughs> หน้าไหม้ทุกรอบครับ ก็เนาะในหมู่บ้านเขาก็เริ่มทำไอ้นี่ เขาก็ติดธงตั้งแต่กลางๆอาทิตย์ที่แล้วจะติดธงชาติอะนะเพราะว่าพระราชินีที่นี่เขาครองราชย์กี่ปีแล้วเนี่ย จำไม่ได้ ครองราชย์นานพอสมควรละ เลยแบบว่าถนนหนทาง แล้วก็ตามพวกสถานีรถเมล์พวก ถนนนั่นแหละในเมืองก็มีสีสันนะเพิ่มขึ้นเพื่อนๆนะเพราะว่ามันมีธงชาติไงธงชาติเป็นสีเป็นสันสีแดงสีขาวสีอะไรเงี้ยสวยดอกไม้อย่างเงี้ยเขาประดับ นะ เขาประดับถนนหนทาง ก็สวยดีจ้ะ พอหมดเทศกาลเนี่ยก็ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็เอาลงอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาไม่ได้เอามาปล่อยทิ้งไว้ตลอดเวลาไง มันก็เป็นอย่างเงี้ยจ้ะแต่สวยดีจอยชอบไงชอบแบบอะไรถนนหนทางแบบมีสีมีสันอะนะถ้าแบบไม่มีสีมีสันจอยไม่ค่อยชอบอะ โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย